สบายดียามมื้อแลงพี่น้องครับ สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับพี่น้องครับ มาอีกแล้วมื้อนี้ แล้วเวียกแล้วงานพี่น้อง ยามมื้อแลงครับ มากับสุริกับพลา สิมาหยังก็มาเนี่ย มาหยังหั่น
สอนแมงดาเลย
มาสอนแมงดาพี่น้องครับ หนองนี่หนองหมานพี่น้องครับนี่ มื้อนั้นได้บักหลายครับ เทิงอีปู เทิงแมงดา เทิงเขียด ครับ เทิงปลาซิว อันต่อไปเนี่ย หนองเก่านี่ครับพี่น้องครับ หนองนี่มาเอาแมงดาพี่น้องครับ
เอาตัวมันขวาง
ลงสอนแยงนะครับพี่น้อง มา อุ้ย คือขาดใหญ่เท่านั้น มัดแน่ มัดแน่
แยงผู้ใด
แม่มึงตัว
บอด
มื้อนั้นก็จะบ่ขาดปานนี้
หูกลาง หูกลางออกเบิดเลย ก็แนวนั้น แยงก็ขาดพี่น้องมัน จ้า
ผู้ใดไปย่อง
เขาต้องเอาอันหญ้าแล้วมัดไว้
มาเหมือนบ่ได้
แยงขาดพี่น้องครับ เอา มาเบิ่งมื้อนี้สิได้แมงดาคือจังมื้อนั้นบ่พี่น้อง มื้อนั้นได้บักหลายโตพี่น้องครับ แมงดานะครับ กลางทุ่งกลางท่ามื้อนี้นะครับ พากันมาเลาะหาสอนแมงดานะครับ กลางไฮ่นา ฮ้อน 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 หาหม่องแมบน้ำ แมบน้ำปันงัวหน่อย
มันฮ้อน มันฮ้อน
โอ้ แยงก็ขาดบัดนี้ เป็นตาได้บ่น้อมื้อนี้น้อ
สิบ่ของตาแหบ่
มา แผนกถือคุพี่น้องครับ จารย์ร้อยแผนกถือคุ พลาครับ พลากับสุริเป็นคนลง ลุย นี่เดี๋ยวอยู่มือเจ้าเนี่ยขาดเดี๋ยวเจ้าหน่อย
เออ บ่เป็นหยัง
มาพี่น้องครับ มาเบิ่งสอนแมงดาแล้วกันพี่น้องครับ เอา เดี๋ยวขออนุญาตใส่กล้องหน้านะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนำกันนะครับผม เอากล้องหน้าบาดนี้เดินทางเลยเจ้าพลาเอ๋ย มาพี่น้องมา มาเบิ่งสอนแมงดานำกันครับ หนองนี่เคยหมานมื้อนั้น ขึ้นหม่องไหนบอกนะ สิย่างลัด โอเค โอ้ แสดงว่าคนมาเกี่ยวหญ้าอีกได้นี่เนาะนี่ แปนเติดเลยบาดนี่ มาหน่อยยังหกอยู่ เขาจะมาเกี่ยวหญ้าไปงัวนี่ นี่แปนเติดเลย เป็นจังไดครับ มื้อนี้คือมื้อนั้นบ่นะครับ แมงดาหรือเขามาเอาเบิดแล้วบ่ คือจังได เทิงอีปู เทิงอีปู เทิงเขียด เทิงปลาซิว แต่ว่าแยงก็ขาดเพราะแยงบัดนี้ เอา
เอาถิ่มเลยมื้อนี้
<laughs> แยง โอ้ย ขาดบักใหญ่หนึ่งอยู่กลางนั่น ก็ยกขึ้นมากันเห็นแล้ว
มันหลุด
โอ้ <laughs> แยงขาด แยงขาด <laughs> หมุนเบิด เออ ใส่ละแมงดา เห็นแต่กะปู
โอ้ย ยกไปจัง
เอาวางลงมันซะ วางลง
โอ้ย ห่ามึง มันสิเลียดออกวะเนี่ย
อย่าว่าให้น้อง
หายเงิน
ปลาซิว ปลาซิวนั่น โอ้ย งามงาม
ปลาซิวปลาเข็งหน่อย
ปลาเข็งเนี่ยเพิ่นว่าเสียไปเป็นหนองมื้อนั้นก็ลืมเลย
รูปเลยบ่ได้แมงดา
บ่ได้แมงดาบ่ เอาปลาซิวที่สันเฮา
จุ่มปุงอยู่
โอ้ย กุ้งสุเรกุ้งถุงใหญ่นี่ โอ้ ยำเลยติ โอ้ เสียงยำดังกรอบๆ เอามันซาปลาซิวหน่อยละบัด เอาแข็ง เอาแข็ง เอาเท้า
เอาน้ำใส่จักหน่อยนะครับ หลอด มีปล่อย
ปล่อยหนองข่อยพู้นแล้ว ปล่อยยามไหนบ่อยู่จักเทื่อ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เงี่ยงขาดคักแท้วะ โทรหาเชฟใหม่ เอาเงี่ยงใหม่มา บ่ได้เด้ อันแมงดาเจ้ากันสิแนวนี่ จุ่มใหม่บ่ เอาจุ่มใหม่ซะนะ เอาเดี๋ยวขออนุญาตอันซ่อมเงี่ยงก่อนพี่น้องครับ เงี่ยงขาดครับพี่น้อง ล้มหมดหัวหมดนะ เอาซ่อมแหจะเข้าก่อน เอาซ่อมเงี่ยง บาดนี่ซ่อมเงี่ยงเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย บาดนี่ นี่ ว่ากันขาดโจงโปงล้มหมดหัวคน ล้มหมดสร้างแล้วบาดนี่เนาะ เอาเบิ่งดูพี่น้องครับบาดนี่ เป็นการบ่ เป็นการบ่ หกบ่น่ะ แมงดา แมงดา โอ้ หญ้าจะได้มางามแต่พี่น้อง สะพอเขาเจ้ามาเกี่ยวไว้งัวเนาะ หญ้าเขียวดีขนาดเลย บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง สุดยอด สุดยอด หาสอนแมงดาอีกคือเก่าครับ สิไปตำแจ่ว เฮ็ดแจ่วแมงดาครับ แต่ว่าได้กะปูแล้วล่ะมื้อนี้ บาทแรกวัดเงี่ยงขาดพี่น้องเอ้ย ว่างั้น เบิ่งดูบาทนี่มันสิเป็นจังได ยกมันกันนะ ยกมันกันนะ ควาง ควาง ควางข้างหลัง บ่มีหยังบ่ เออ เอาไป น้ำจนตื้นเขินไปแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนบ่ตกเด้ ฝนบ่ตกก็ธรรมดาละ เอา <laughs> ลมหลุม <laughs> ปีนท้องได้ไง <laughs> มาเล่นน้ำบังว่า เจ้าตัวว่ามาเล่นน้ำเจ้าว่า เออ เจ้าเว้าเองได้ว่ามาเล่นน้ำว่าซั่นว่า <laughs> บรรยากาศบ้านนอกพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ เนี่ย ผู้ถือคู่ก็ได้อีปูนี่แหละครับเนี่ย มีอีปูสามสี่ตัว ห้าตัวครับ แมงขี้เต่าตัวหนึ่งกับปลาเข็งน้อย ปลาซิวน้อย ไปลาดปูนทั้งปูนอีก น้องน้อยๆ วนไปวนมาอยู่นี่แหละพี่น้อง มื้อนี้ มื้อนั้นได้แมงดาหลาย แล้วมันสิมีอีก มื้อนี้ก็เลยมาเบิ่งอีกพี่น้องครับ สิเป็นจังไดมื้อนี้ โอ้ บ่ได้ออกมาสอนมันแต่เนาะ ล่ะ เขาสอนนั่นหัวกบมันแต่เนาะ น้ำสิบ่ขอดปะโทษติปานนี่
แห้งสอนคู่มือเด็กหน่อย
เงากำลังม่วนเด้ซ้ำนั่น ฮะ มาลุ้นกันพี่น้องครับบั้งนี่
สอนแต่ 3 โมงแลงฮอด 5 โมง
ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา
สิทนติ
อึบ เป็นไดแมงดามีบ่รอบนี่ เงี่ยงขาดบ่ เออ คืออยู่กันแนวนี่ แต่ว่าก็ขาดคือเก่า มีแต่อีปู
ปูหลายแท้วะ
อีปูหลายอะ มา มา นี่ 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 ไต่มาพี้ละ เอ๊บ เอ๊ะ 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 มา อีปูนั่น นี่ปลาซิว ปลาซิว โอ้ ปลาซิวแม่ไข่ ปลาซิวแม่ไข่พี่น้องครับ โอ้ นี่ นี่ เต็มอีกแล้ว
ไม่ ไม่ เอาน้ำมา
เอา โอ้ เขียดจะหน้าตัวนั้น
บอกว่าสิไปปล่อย
ไปปล่อยยังไง ต้มจีบหัวลงไปยัง
เดี๋ยวตัวเดียวนี่
เขานำมาปฏิบัติซิวได้ข่อย นี่
ถ้าลูกน้องที่มาให้
ปลาเข็งหน่อย มันเลียนะมันจากแมงดาน่ะ
มีหรอก มีบ่ได้
อุ้ย อุ้ย ปลาซิว ตัวมันใหญ่ตัวนี้
มันสู้ได้ มัน คันมันได้ไข่มันขึ้นเลยเด้
แม่นบ่
ไข่นะ
มันไข่บ่
โอ้ย กุ้ง กุ้ง
ฝน อุ้ย มันฝนสิขาด
อุ้ย กุ้ง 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 นี่ครับพี่น้อง กุ้งครับ
น้องเก่า
บ่นี่
น้องคนบ่เคยอัน
เฮ้ย อีปู อึ๊บ
เขียนก็เขียนขาดเลย
นี่ ปู อีปู มื้อนี้ว่าสอนแมงดาจังได๋ได้แต่อีปูบัดนี้
บ่มีแล้ว
เอาบ่ทันกวาง ฝนบ่ตกดน
นี่นี่
นะฮะ บ่ได้
หวกก็มีอยู่ในหวกนี่
หวกก็จะมันมาแต่ไส
หวก หวกเขียดเหลืองนี่
มันมาแต่ไส มันจังคือจังแห้งมาช่วงนึง
หวกเขียดหมูจ้านี่ หวกเขียดเหลืองเขียดหมูนี่ โอ้ย กุ้ง กุ้ง กุ้ง
หวกมันบ่ใส่เบ็ดเลย หวกซุ่มมันกินอยู่บ่
บ่คือหวกกบเด้ คันใส่เบ็ดหวกกบมันสิดีกว่า
แม่นบ่
แต่ว่าสอนมาได้ก็ได้แต่อีปูนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ย มาสอนแต่ปูคักแล้วมื้อนี้ ปูน่ะ ทั้งกะปูทั้งปลาน้อย มา ใส่นำกันเบิด เอากะปูนี่ไปจี้กินเอามื้อแลง แบบจี้แบบกระดองอะเนาะ เอากระดองมันจ้ำเนาะ
เอ้ย จักบาท
เอา คือสิบ่ ฮะ โอ้ น้องนั่นบ่ไปดอก พูนขึ้นโตเทิงพุ่นบ่ดีกว่าบ่ ไปเบิ่งทางพุ่น ค่ำแล้วบ่
ไป เอาเขา
เอา อีกจักบั้งซะนะ อีกจักบั้ง เบิ่งนำกันอีกจักบาทพี่น้องครับ เอา ไป โอ้ ขี้ตมก็บ่ซิดออก ยังงอนตัวมันนี่ ซิดลงไปสอนไปอีกว่านี่
ปิ่นกับปิ่น
ได้แต่อีปูพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ ได้แต่อีปูพี่น้องเอ้ย ว่าสิมาสอนเอาแมงดาครับพี่น้อง ได้แต่อีปูกับปลาขาวน้อย โอ้ ปลาซิวน้อย ไป อีกจักบาท เทื่อหมาน อีกจักบั้งหนึ่งพี่น้องเอ้ย รอบนี้เป็นจังได วนไปวนมาแต่หม่องเก่านี่แหละ หนองมันน้อยพี่น้อง
หลากยาวมันออกมาที่นอก
แมงดาบ่มีแล้ว เบิดแล้วบางส่ง มื้อนั้นหลายอีหลีมื้อนั้น
คนมาสู้มันเป็นแนวจ้ะ
แม่นบ่ มันย้ายหนีเบิดแล้วบ่จัก
มาอยู่ดอก ฝนสิขาดมันไปซะก่อน
อื้อ มันหยังคือส่งดินดิน ปลาซิวเขียดจะได้บ่ เออโอ้ยปลาซิวหลายไปบังนี่ มาขึ้นมาซะนะ
เห็นแล้วแมงดาเห็นแล้ว
เฮ้ยแน่เห็นแล้วว่าซั่นว่าโอ้สุเรศเพิ่นอยากได้แมงดาแห้ง
แมงดาผู้
ใช่
คุณออกเลยถ้าอยู่ตีนมึง
ฮะโอ้ไปแล้วไปแล้วเออไม่เพิ่นให้เพิ่นมักเลยได้เพิ่นสิจี้นั่นอ้าโซ่มันกันนะ นี่ล่ะแนวที่เฮาหาพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้เทิกอย่างดี
แมงดาถึก มาโซ่พี่น้องมึงดู
หีดปิดมันกัน
โอ้นี่ครับพี่น้องครับ ได้แล้วพี่น้องได้แล้วแนวต้องการบ่นี่ ตัวเดียวก็เอาหอมขนาดนี้ซ้ำนี่ก็ดี
เดี๋ยวมึงดู มันยุ่มดังได้ละ
นี่ โอ้อีปูบักหลายนะลงไปนี่ละเอาอีปูก่อนข่อยโอ้ยนี่โอ้ยบุยบุยบุย เอาปลาซิวน้ำเนี่ย นี่ อีปูนี่
ไปชื่อแมงไข่
เอามาหน่อยปลาซิวแม่ไข่โอ้อีปูตัวนั้นโอ้ดู ปลาซิวปลาซิว ปลาซิวมีไข่เฉย
ไปเชียงไปอูนเราใช้ก็ไปเสียว
นี่ โอ้ได้แมงดาแล้วพี่น้องเอ้ยสมใจปรารถนาแล้วอีกจักบาทไปยังเท่าไรอีก มันบ่ทันหนี
ไป5 บาทคนนี้
อีก5 บาท <laughs> เอาอีก5 บาทวะมันเด็ดแมงดาแหละที่แรกสิหนีแล้วพี่น้องเอ้ยได้แมงดาแล้วครับบ่หนีแล้วบัดนี้ โอ้ นี่ครับแมงดามานี่สิลูกนี่ครับพี่น้องแมงดา ไปตำเจียวครับพี่น้องครับนี่ครับ โอ้ หอมดีนินล่ะครับกูนี่ปูกับบักหลายเลยบัดนี้ เอาล่ะครับมีกำลังใจได้แมงดาสมใจปรารถนาแล้วพี่น้องเอ้ย จวดจัดจวดจัด เอาอีกเบิ้ง ตัวเดียวขอยก็ว่าคุ้มแล้วล่ะ ตัวเดียว20 บาทบ่ได้ไหนแมงดาเขาขายอ่ะ เมื่อใดได้หลายก็เจ้าญาติเอาเบิดติ พี่น้องญาติเบิดคือบ้านนั่นล่ะเอาอีกจักบ้างนึงซะนะ มาพี่น้องได้แล้วแมงดาครับตัว ที่ตั้งใจหาวันนี้คือแมงดา เอาขึ้นมามุมนี้พี่น้องมาดิเอาเข่ายาแล้วไปจังไดบังนี่มีบ่ รุ่นกันพี่น้องครับแมงดา โอ้กระปูหลายอีหลีเนาะ ห่วยเอาแต่กระปูนี่ก็ได้นะ คันสิหลายปานนี่ เอาตัวนี้ก่อน นี่โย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  แม่งสีเสียดก็มีตัวนี้ กูน่ะว้าย คุบคุบคุบ พุ่นตัวนึง อุ้ย นี่ ได้แต่กระปูก็ดีปุ้ยพี่ปลาซิวเข่า
ไปเชียง
เนี่ยรุดเลยพุ่นน่ะเละอยู่ใต้พื้นพุ่น อยู่นอก เอาละละ มื้อนี้พี่น้องเอ้ยคือสิบ่ได้ละตัวเดียวละแมงดาพอได้ตำแจ่ว
แล้วก็ปูจะเอา
มันคิ้วๆแล้วก็ปูก็หลายอยู่ เอาโอเค คลิปนี้เอาอีกจักบาทจะนะปิดให้ แต่ว่าขออนุญาตจบคลิปซ้ำนี้พี่น้องครับบางสุดท้ายเธอได้จักตัวสองตัวมาจัก นะขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะครับ เจอกันโอกาสหน้าครับพี่น้องกับทีมงาน สุริพลา จัดร้อยมื้อนี้ครับมา หาส่วนแมงดาแต่ว่าได้แต่กระปูพี่น้องครับ คุบทีบเอ้าขอบคุณหลายๆพี่น้องสวัสดียามมื้อแรกครับไปแล้วไปแล้วจวดจวดจวด